แต่งตัวเย็นไล่ถึง
สุดยอด
โดดน้ำสลองติด ติดระดับโลก
บอกกันใช่ถึงไหล
โดดน้ำสลองติดหนึ่งมาแรง
ตีหนึ่งมาแรกเหรอ
โอ้ก็ติดหนึ่งมาแรง จนเขาหมอบทองกันไปแห้งแล้ว เหลือแต่เจ้าของเพลงที่บ่ทันโดดบัดนี้
บอกหมูบอกหมูเฮา บอกหมูเฮาบอกหมูเฮาโวยวาย กลับมา กลับมาโดดอีก ไปบ่ทัน
อย่าไปโดดมองต้นมะขามเด้อ อยู่หันมีต้อเลย
บอกบอมแปมอันมาโดดทับผีเผื่อ
ไปเกิดไปล้างบ้านแล้ว ล้างบ้านไงวะ
เอาคือได้รองเท้าข้างเดียว
ระวังเด้อแถวต้นมะขามมันสิมีต้ออยู่ต้นหนึ่ง ฮะ
ลืมเก็บ ลืมเก็บขาเลย
ไปบอกแล้วแล้วถ่ายคลิปเก่งแล้วถ่ายหนูแล้วก็แลนแล้วแลนหาได้หลีเลย
อุ้ยแลนเนี่ยค่ะของของแลนหัน
เขาเกินพันไป
เจ้าของ
เราไปเบิ่งเอียงล่ะ
เจ้าของผลงานเพลงผัดบ่โดดซ้ำบัดนี้
แล้วแล้วตัวไปเบิ่งเอียง
เก็บของเก็บขาไปสิแลนฟังหัน
ฮะ
บ่ได้ได้นี่แกนี่ต้องสำ
แล้วตัวไปเบิ่งอย่าง
ตัวไปเบิ่งบักโด
โอ้ยเนาะ
นี่ได้หรอ
เอาฝนตกฝนตก
โดกับงงพอโดคือกันเกิดที่ยังขึ้น
ฝนตกครับพี่น้อง หลังคามันเย็นมันก็เย็นขึ้น
ที่ยังโดเฮ้ย เพื่อนซื้อมาผิด
มุด มุด
หาขวคนเด้อ
บักหอยมันสิอยู่ข้างๆหอยมันสิอยู่ข้าง
เห็นเกิดไปเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วนะคะ
เล่นลงแล้วก็ไปงมหอยโลด
เกิดขึ้นในขี้ต้มคุณ
ทางนึง
บ่ได้ครับต้องแก้แค้นครับ
แล้วตัวจะไปเบิ่งอย่าง
พอแล้วมันมีแต่ได้ใส่ได้ปะ
เออ มันมีหลีตัวน่ะ
ๆบ่อยู่นี่มันจะมีการบัก
แต่ได้ใส่ได้มาแล้ว
การต้าน อยู่มีการใบต้านอยู่นี่นี่มันสิอยู่ในใบต้านเนี่ยหลายแฮง
แม่หอยแม่
ไข่ครับ
โอ้ยหอยมันจะอยู่ในหมองโฮมนี่ มันฟังทั้งโฮมดิ
นี่อยู่หมอง
โดดโดด
อยู่หมองยาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
น้องมีหลับฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเอ๋พูดเขาพากันไปเล่นซาน้
เออ แหล่หมดแล้ว แห้งแหล่แล้วแห้งแหล่เติมอีกมาสิเดี๋ยว
ำเชื่อบอกว่าเป็นนางเอกไปแล้ว
จังแม่นเฮ็ดบาปนางเอกโพดเนาะ
ไอ้ปลารถ
ห้วยปลาผู้โอ้ยปลาผู้ว่าแม่นตัว
บ่
ตายแล้ว
ได้บ่หอยฮะเออได้อยู่เด้อ
เอาเนี่ยมาใส่
โดโดงง
ไปเมเล่
อยู่ฟังนั่นน่ะนะ
ใส่
ฟังนั้นมันสิมีการบักตานอยู่หั่นน่ะระวังเด้อ
เฮ้ยมึงเอากบเพิ่น
โด
จับกบ
โดได้บัด
กบพี่ลี
เจ้าหญิงกบ
ไม่ไปใส่แล้วไม่
เขาหนีเจ้าของเราประจัก
เออคือเก่งเลยวะ
เอ้ย
เออเนี่ย
ผมคือเฮ็ดเป็น
เจ้าหญิงกบ
เดี๋ยวจูบกบเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวจูจูเจ้าชายมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงละ
เอาโทรศัพท์ไปเอาโทรศัพท์ไปเจ้าชายกบไปใส่ล่ะ
อุ้ยแต่เจ้าซ่ารุ่นนี้เขามาจูบ
เอาเนี่ยมาใส่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว จูบตัวไหม
เจ้าไส้กบสิโดดวงหนึงนี่
เจ้าชายกบตัว
โอ้
เอาพอเนี่ยมาใส่ทำไม
ไม่ได้ใหญ่กบเอาขอกบมาตัวหนึ่งหน่อยสิเดี๋ยว
เอาห้องเลย
ต้องใส่
เอาตัวใหญ่ๆแม่นน่ะเดี๋ยวไปแกง
ไอ้อยู่หมองหันมันจะมีการบักต้านเด้อ มีการใบต้านอยู่ข้างๆหญ้าไปฟังนั่นน่ะ
เราไป
บ่ไอ้ระวังไปเหยียบไปหยัง แต่ว่าในในการใบต้านนั่นมีสิมีแต่บักหอยหน่วยใหญ่ๆมันสิจับอยู่ในหัน
โอ้ยในใบตาลนะ
แมน
ไม่หลายมวนหลาย
โดเอ้ยโด
ทัดหญ้าไปหันน่ะ
แล้วจะของแลนด์มาสั่นขาของของแลนด์หัน
ยกดึงขึ้นมาเลย ดึงใบต้านขึ้นมาเลยแล้วก็
ตัดขึ้นมาเลย
หยิบเอาเลย เลือกเอาหน่วยเลย เลือกหน่วยเอาเลย
แม่มาใส่ลูก
นั่นล่ะโดนลูกลูก
แล้วมันหน่อยโดนลูกใส่คุ้มกันแล้วป้านี่ตัวนี้เดียวไม่มีเสือในใส่มาแรง
เร็ว
โอ้ยป้าน้ำนุ่มเหี่ยวออกไหม
โอ้กูเมื่อยดิแต่ละมือแต่ละเวน
เนี่ยโลตัสเนี่ยโลตัส
ลงทุนขนาดนี้ต้องซื้อให้ไหมได้
โดดลงอยู่แล้วโด
โด
ถือโทษไหมถือโทรศัพท์ให้
ฮะ
ถือโทรศัพท์ให้
อ๋อเคยไปตุลาอยู่
เอาต้องต้องสีเสือเดียวเดียวเดียวกันลง
รถไปไหม
ฮะ
สีเสือเดียวกัน
บอกก็เอาไว้ข้างบนเนี้ยต้นหนึ่ง
โดแล้วจะใช่ไหมต้องไปซอยเจ้าหญิงไปด้วย
โดนลงไปไปดู
เห็นบ่เห็นก้านบักตาลบ่
อุ้งอิงตื่นมาสิบ่ดาบอกหลาติ
เห็นก้านบักตาลบ่
บ่ดาสิว่ารักบักหอยใส่
ฝากไลค์กดแชร์ครับผม
บักหอยตอนนี้มันบ่ทันจ่อยดอกมันยังบ่ทัน
แม่นบ่จ้ะ
เข้าไงได้หลายมือปานใดอ้วนเลยล่ะ
จักแล้วได้ตัวใดกูก็เอา
นี่นี่ก้านตาลอยู่นี่นี่
โดอยากลงพอแห้งเลยแต่ว่าอัน
โดลง
ลังเล
ลงไปแล้วรอบหนึงโดวะ
สิบสองนาทีเด้อ
นี่ยังใส่นี่แล้วตัดตัวใหญ่บักหอย
ใช่คลิปยาวๆอ่ะดี
จนเริ่มปวดขา
อืมน้ำ
เล่าแรงอะไรเล่าแม่จนตวดก็เริ่มห่วยของปวดขา
ว่าเขาโค้งแม่แลนหันคักเด้อ
เดี๋ยวเจอถ้าเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวหลาย
เดี๋ยวไรแล้วพี่น้องคือหมันแต่ว่า
มันจะไหนเอางูหมดในสาเนาะ
พี่บ่างพี่บ่างงูบักหอยเนาะ
หากินในน้ำบ่เป็นได้ปกติหากินทั้งบก
สีผิวน้องน้องแหนกกับน้องขาวก็เลยแบบ
อุ้ยผิวด่างบ่ละอีพอ
ผิวเขียวไปเลย
เขาบอกคนบ่จบผู้งามลูกพ่อเจ้าเมืองแม่เจ้าเมืองเฮ็ดจังไง
เออพนักอับปีกับพนักอับชื่นกับโต๊ะน้ำ
นะอับปีนะ
ได้ชื่นเมิดมือแล้วมื้อนี้
ซื้อยังก่อบอกแล้วเนี่ย
พ่อซื้ออับจน
มาเที่ยวมาสันพ่อก็ได้
หุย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 
นั่นยกขึ้นมาเลยน่ะเลือกเอาโลดบาดนี้
โอ้ยว่าเสียได้สีเฮียมีแต่ป้องนะ
มีแต่พวกนะ
มีเบียร์หูใช้เลย
เลือกเอาเลย มันบ่มันบ่
ปาดคุณน่ะ
ปลารอดได้บ้างคะ
ป้าหมุน
เดี๋ยวกบกับติ้นเขา
นี่ท่านกบเขาได้กับว่าธรรมดา
อุ้ยก็ได้เป็นตัวปานนั้นบอกกบตัวบักไงเนาะ
อืมไปแล้วคุณโดไปแล้วสำรวจรอบบ่อแล้ว
รบกวนแล้วพวกเราเชียวฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลัง
พ ยกันใส่ซองเลยบ่เฮ็ดหยังดอกตบอยู่บัดมือ
ใจครับ วันนี้เราเบิ่งคนตกน้ำครับผม
เจ้าก็ไปเฮ็ดหยังมันยืงก็ได้พอข่อยแม่ตบอยู่บัดมือโลด
เขาผู้สุขขึ้นว่ากินเขาว่า
บอกเลยอย่ากินเน่นหน่อยอย่ากินเน่นหน่อย
ได้หลายแล้วพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ รอติดตามผลประกอบการนะครับ เก็บบักหอย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์ยอดเสือต่อกันครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนีสกอนพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ